ใหม่นะครับ ผมเลยใช้วิธีเลือกซื้อแบบซื้องัวแม่ลูกนะครับ คือผมบ่อยากเสี่ยงกับงัวแม่แยกลูกนะครับ
ครับ
ผมย้านมีปัญหาเรื่องมดลูกเนาะ แล้วก็บ่อยากเสี่ยงกับงัวสาวย้านมีปัญหาเรื่องสมติดยากนะครับ
อืม ครับ
ผมเลยซื้องัวแม่ลูกมาเลย อย่างน้อยๆมันมีลูกติดมาแน่นอนนะครับ
อืม
ลูกแท้ๆมันนะครับ
ครับ
แล้วก็พอลูกเขาใหญ่ขึ้นหน่อยหนึงปุ๊บแม่เขาก็ผสม
อืม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมก็อยู่ที่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับมื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาเยี่ยมเสี่ยตั้มนะครับบัวพันธุ์ฟาร์มนะครับโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับมื้อนี้ สิมาถามเคล็ดลับการเลี้ยงงัวของเพิ่นนะครับเพราะว่างัวอยู่นี่เพิ่นซื้อมาแบบใดครับออกลูกหลายๆนะครับเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งเคล็ดลับการเลี้ยงงัวนะครับพร้อมทั้งการกำจัดแมลงอยู่นี่นะครับการดับกลิ่นในคอกนี่เพิ่นเฮ็ดจังไดแหน่นะครับแต่ว่าตอนนี้เพิ่นบ่อยู่นะครับเดี๋ยวผมสิพาพ่อแม่พี่น้อง ไปตามหาเพิ่นนำกันนะครับ ไปกันเลยครับ ครับตอนนี้ก็พ่อเสี่ยตั้มแล้วนะครับเพิ่นกำลังเอาน้ำให้งัวอยู่นะครับเดี๋ยวผมสิพาพ่อแม่พี่น้องไปทักทายเพิ่นนะครับว่า มื้อนี้นะครับเพิ่นสิมีเคล็ดลับการเลี้ยงงัวแบบใดมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับเดี๋ยวเราจะไปทักทายเพิ่นนำกันครับ สวัสดีครับเสี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขออนุญาตให้แนะนำตัวให้กับพ่อแม่พี่น้องทางบ้านรู้จักนะครับ
ครับผมนายเกรียงศักดิ์บัวพันธ์นะครับ
ครับ
ชื่อเล่นชื่อตั้มด้วยครับ
ครับพิกัดฟาร์มเฮานี่อยู่ไสเนาะ
พิกัด บ้านโดดตำบลโดดอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษครับ
ครับสำหรับเสี่ยตั้มนี่การเลี้ยงงัวเกิดขึ้นหรือยังครับเกิดขึ้นโดนหรือยังสำหรับเสี่ยตั้ม
เริ่มพฤษภาปีที่แล้วครับ
ครับ
นับอยู่นี่ครับ1
อ่ะ
ปีกับอีก3 เดือนเศษๆเนาะ
ครับ บัดนี้มีแนวคิดจั่งใดจั่งใดหันมาเลี้ยงงัวเนาะ
ผมอยาก หาเงินเก็บนะครับ
ครับ
อยากมีเงินเก็บนะครับ ก็เลยคิดว่ามาลงกับงัวน่าจะตอบโจทย์นะครับ
อืม ครับ
เพราะว่างัวพ่อแม่ก็พาเลี้ยงมาแต่น้อย นะครับ มันน่าจะตอบโจทย์กับชีวิต บ้านๆเฮานะครับ คิดว่านะ
อืมคิดว่าแบบนั้นเนาะ
ครับผม
ครับในการเลือกซื้องัวในการดูแลงัวเนี่ยเสี่ยตั้ม เลือกซื้อแบบใดครับ
ผมมือใหม่นะครับ ผมเลยใช้วิธีเลือกซื้อแบบซื้องัวแม่ลูกนะครับ คือผมบ่อยากเสี่ยงกับงัวแม่แยกลูกนะครับผมย้านมีปัญหาเรื่องมดลูกเนาะแล้วก็บ่อยากเสี่ยงกับงัวสาวย้านมีปัญหาเรื่องสมติดยากนะครับ
ครับ อืม ครับ
ผมเลยซื้องัวแม่ลูกมาเลยอย่างน้อยๆมันมีลูกติดมาแน่นอนนะครับลูกแท้ๆมันนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็พอลูกเขาใหญ่ขึ้นหน่อยหนึ่งปุ๊บแม่เขาก็ผสม
อื
ใหม่นะครับ
ม
เขาก็จะได้ลูกงัวเพิ่มอีก
ครับ
เนาะ
ครับก็คือนั่นคือเป็นการเพิ่มกำไรโดยที่เราบ่รู้ตัวนำ
ครับ
นะครับ ส่วนมากนี่แม่ลูกนี่เน้นลูกผู้หรือลูกแม่ครับ
เน้นลูกแม่ครับ
ลูกตัวแม่
ครับ
นะครับข้อดีก็คือเรามีแม่พันธุ์
แม่พันธุ์ที่แน่ๆสองแม่นั่นล่ะในอนาคต
สองแม่แล้วล่ะมานำกันนะครับ บัดนี้ก็แม่เพิ่นท้องก็ลุ้นเอาอีกทีหนึ่ง
รุ่นเอาอีกเทื่อหนึ่งครับ
นะครับนี่คือเคล็ดลับว่างัวอยู่นี่เป็นหยังจังหลายนะครับงัวน้อยเพิ่นหลายๆนะครับเอาบัดนี้งัวมาคลอดอยู่นี่จักโตครับตอนนี้
คลอดอยู่นี่ คลอดอยู่นี่แล้วตอนนี้สองแล้วครับ
สอง
รอคลอดอีกสาม
รอคลอดอีกสาม
ครับ
นะครับในการเลี้ยงงัวสำหรับเสี่ยนี่ก็คือประมาณเฉลี่ย2ปีเนาะ
ครับผม
2ปีนี่สิมีลูกที่เกิดขึ้นอยู่นี่5โต
แม่นครับโดยประมาณนะครับ
โอ้อันนี้คือความคิดเพิ่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเป็นความคิดที่ดีเลยทีเดียวนะครับในการเลือกแม่พันธุ์นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ครับอยากให้เสี่ยตั้มเอาเว้าถึงว่าการฝากเงินกับงัวนี่มันดีจั่งใดครับลองเว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังเบิ่งครับ
ครับผมว่าฝากเงินกับงัวนี่มันสิออกดอกออกผล โดยที่เราบ่รู้ตัวนะครับผมคิดว่านะ
ครับ
ครับเดี๋ยวผมสิลองให้ยกตัวอย่างเบิ่งว่าเงินที่ผมลงทุน ไปเท่านั้นมันสิได้อิหยังในอนาคตนะครับ
ครับ
ผมยกตัวอย่างแม่นี่นะครับ งัวแม่นี่ ผมซื้อแม่ลูกมานะครับลูกสาวนะครับ
อ๋อ
แม่ลูกสาว
ครับ
ผมซื้อมา พฤษภา
ครับ
31พฤษภา
อืม
ในราคา57,000 57,000พร้อมลูกสาว
57,000 ครับ
ตอนนี้แม่ท้อง7 เดือนแล้วครับ
อืม
ลูกใหญ่แล้วเด้
ลูกใหญ่แล้ว
ลูกใหญ่แล้วครับ เพื่อจะให้เบิ่งลูกนะครับลูกใหญ่แล้ว
ครับ อ๋อนี่นะครับ
ครับลูกสาวพร้อมครับ
ลูกสาวพร้อมนะครับ
อันนี้ยกตัวอย่างยังไงคือ
ครับ
57,000ปีที่แล้ว ตอนนี้ลองเอาสองตัวมารวมกันเบิ่งมันสิเป็นจั่งใดให้ลูก
อ๋อนี่คือเสี่ยตั้มเพิ่นบ่ให้มองว่ามูลค่ามันสิเพิ่มขึ้น
ครับ
เพราะว่าลูกเพิ่นก็ใหญ่ขึ้น
ครับ
แม่เพิ่นก็จากแม่บ่มีท้องก็สถานะท้อง
ครับ
ตอนนี้สมพอใดอยู่ครับ
ที่แรกผมสม K31 บ่ติดผมเลย ผสมตัวครับ
อ๋อเลือกผสมโตไว้
เพราะว่าตอนนั้นยังบ่ทันเก่งเลยครับยังจับสัตว์ยังบ่ทันแม่นเลยนะครับช่วงนั้น
อืม
ก็เลยผสมตัวก่อน
ครับ
รอบหน้าค่อยว่ากันใหม่
ครับตัวนี้คือราคา57,000นะครับเดี๋ยวเพิ่นสิแนะนำลูกของแม่เพิ่นนะครับลูกของแม่นี่นะครับว่า
57,000
ปีหนึ่งนะครับที่เพิ่นเอามาเลี้ยงนี่ใหญ่ขึ้นส่ำใดครับ
ครับนี่ครับนี่ลูกสาวแม่วหันนะครับ ครับนี่ลูกสาวเพิ่นผมซื้อมาคลอดได้3
อ๋อ
อาทิตย์
ครับ
ซื้อแม่ลูกมาครับ
ตอนนี้ก็ประมาณอายุเพิ่นประมาณเท่าใดเกือบ
14-15 เดือนได้มั้งครับ
ประมาณปีกับ2 เดือนเนาะ
แม่นครับแม่น
ปี2 เดือนนะครับตอนนี้ก็มีน้องนะครับอีกบ่โดนเพิ่นก็น่าจะสมได้
<laughs> แม่นครับ
นะครับเป็น ลูกสาว ของแม่เมื่อกี้นะครับในราคา57,000นะครับลองเอามาบวกกันนะครับว่า
แม่น
ค่าโตเพิ่นสิเท่าใดนะครับแม่กับลูกคู่นี้นี่คือว่าผลกำไรเนาะ
ของเงินเก็บ
ของเงินเก็บนะครับ
เอาดอกเบี้ยซะเนาะ
ดอกเบี้ยนะครับอันนี้
ดอกเบี้ยเงินเก็บซะ
ดอกเบี้ยเงินเก็บ
พอทุนก็ยังอยู่
ครับ
ครับ
อันนี้ก็คือให้มองภาพเนาะ
ครับมองภาพ
มองภาพว่าเฮาเลี้ยงงัวนี่กำไรมันได้มาจั่งใดนะครับอันนี้คือเสี่ยตั้มเพิ่น
ครับ
พยายามสื่อให้พ่อแม่พี่น้องเห็นถึงลักษณะว่าการเลี้ยงงัวคือกำไรมันก็สิอยู่ในแบบนี้ล่ะนะครับ ครับเสี่ยตั้มบัดนี้บ้านนี้เฮาได้ไอเดียมาจากไสครับมาเฮ็ดนี่
เบิ่งในเน็ตครับเบิ่งในช่วงบ้านสวนร้านกาแฟนะครับ ครับ
อ๋อ เป็นบ้านสวนร้านกาแฟแต่ว่าใจจริงเฮาสิมาเฮ็ดจั่งใดครับนี่
ครับครับ
เอามาเป็นหม้องนอนหรือว่าเป็นจั่งใดคือน่ารักแรงแท้
ก็ เป็น เอาไว้พักผ่อนนะครับ
เอาเป็น
พักตากอากาศไว้พักผ่อน
อ๋อ
อนาคตอาจจะขยับ ขยาย เป็นร้านกาแฟก็ยังบ่ทันรู้นะครับต้องลองเบิ่งนะครับ
อ๋ออนาคตเพิ่นบ่แน่นอนนะครับ
ครับ
เพิ่นอาจจะบางเทื่อก็จะเป็นร้านกาแฟหรือว่าเป็นอิหยังอีกต่อไปเนาะ
ครับอันนี้คือวางรากฐานไว้ก่อน
วางหลักฐานนะครับ นี่นะครับเป็นบ้านของเพิ่นนะครับ อุ้ยไอเดียดีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับน่ารักนะครับพื้นที่ใช้สอยประมาณเท่าไหร่ครับห้องนอนเพิ่นนี่เนาะ
ห้องนอนนี่3 คูณ 3ครับ
3 คูณ
3 คูณ 3
3 นะครับ
สองหลัง
ทั้งสองหลังเป็นบ้านฝาแฝดบ่ครับหรือว่าจังได
ครับ บ้านเดียวครับ
บ้านเดียว
ซื้อสองหลังเลยครับ
ซื้อสองหลัง
บ้านสำเร็จรูปแม่น
อ๋อแต่ว่าหมองโค้งหมองนี่เสี่ยตั้มเป็นคนมาออกแบบเอาเอง
โครงนี่ แม่นครับแม่นครับ
นะครับ ซื้อมาโดนหรือยังนี่
ยังบ่ประมาณครึ่งปี
ประมาณครึ่งปีเดี๋ยวเขาไปเบิ่งข้างในได้บ่
แม่น
เขาทั้งใดดี
ครับเขาได้อยู่ครับผม
เขาทั้งนี้เนาะ
ต้องเอากุญแจก่อน
ต่อ ธรรมศาสตร์เจ้า ครับเสี่ยตั้มมานี่ในการที่มาเฮ็ดฟาร์มแบบนี้นะครับเสี่ยตั้มใช้พื้นที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
พื้นที่ผมใช้อยู่นี่ประมาณ5 ไร่ครับ
ครับ
เทิงบ้านนำที่บ้านนำ
อืม
คอกงัวนำแปลงหญ้าแล้วก็ขุดสระนำครับประมาณ5 ไร่
ครับ ใส่พื้นที่5 ไร่
5 ไร่ครับ
จากพื้นที่ทั้งเบิดเท่าไหร่เนาะ
วันนี้ทั้งหมดประมาณ18 ไร่ครับ
18 ไร่
18 ไร่
ครับ
แต่ก่อนเฮ็ดนาหมดเลย
อ๋อ
ครับเฮ็ดนาหมดเลย
ครับบัดนี้เป็นจั่งใดเพิ่นจั่งให้มาแบ่งเฮ็ดฟาร์มนี่เนาะครับ
ผมขอพอครับขอพอว่าอยากลองเฮ็ดเบิ่งเพราะว่าเห็นเฮ็ดนาแล้วก็
ครับ
ไร่หนึ่งก็ผมคำนวณเบิ่งอย่างหลายก็ได้ไร่ละ10 สอบนะครับ
อ๋อ
10 สอบ5 ไร่ก็50 สอบ
ครับ
ผมลองคำนวณคร่าวๆเบิ่ง50 สอบ ก็ประมาณ 2,000 เอ้ย2 ตันกว่าๆ
2 ตัน
ครับ
ครับคันกิโลละ10 บาท
10 บาท
ก็20,000
แม่นครับ20,000
5 ไร่นี่คือเราสิเบิดเงินไป20,000ต่อปี
ครับ
บัดนี้ก็ คิดเฉลี่ยรายได้มาทดแทนนี่เฮ็ดจั่งใดคิดจั่งใด
ผมว่าเลยอยากลอง ที่แรกผมว่าอยากลองลงงัวเบิ่งเลี้ยงงัวจัก 4-5แม่เบิ่งนะครับ
ครับ
พอเลี้ยงงัวแล้วผมก็สิลองเลี้ยงปลาเบิ่งนะครับ
อื
ครับลองเลี้ยงเบิ่ง
ม
พอเริ่มเลี้ยงงัวปึ๊บ เลี้ยงงัวปีแรกบ่ทันมีสระเดะครับบ่ทันมีแปลงหญ้าเดะ
ครับ
เลี้ยงแบบธรรมชาติมันสิยากแหน่จักหน่อย
อ๋อ
คือเราเลี้ยงแบบเราบ่ได้ วางแผนไว้เลยนะครับ
ครับ
ซื้องัวมาเลี้ยงเลยปีแรกก็ยากแหน่จักหน่อย เพราะว่าปีสองผมก็เริ่มปลูกหญ้าแล้ว
อืม ครับ
พอปลูกหญ้าแล้วก็ขุดสระ ครับขุดสระแล้วก็เลี้ยงปลาครับ ผมคิดว่า เงิน2ถึง50,000ส่ำที่ผมสิขายข้าวส่ำที่5 ไร่นี่นะ
ครับ
ผมว่า ปีหนึ่งเฮ็ดได้เงิน4-5 หมื่นผมว่าขายงัวน้อยตัวหนึ่งสองตัวผมก็พออยู่นะ
อ๋อครับ
ครับ
เออบัดนี้อยาก ให้เว้าถึงว่าการเลือกซื้องัวน่ะมีผลต่อราคางัวบ่
มีผลครับมีผล
ครับ
ครับถ้าเราซื้องัวขี้ร้ายแหน่งัวน้อยน้อยแหน่ก็ เลี้ยงเวลาส่ำเก่าส่ำเขาครับส่ำงัวใหญ่
อื ม
ราคา ก็ต่างจากเขาหลายอยู่นะครับ
ครับ
ถ้าเลี้ยงงัวใหญ่งามงามแหน่ก็ มีคนอยากได้นะครับ
ครับ
ครับ
ก็ เฉลี่ยก็คือพันธุกรรมเนาะ
ครับมีส่วนครับ
พันธุกรรมนะครับของงัวก็มีส่วนต่อการซื้อการขายงัวนะครับอันนี้คือเสี่ยตั้มเพิ่นว่านะครับก็ส่วนหนึ่งเฮ็ดให้เพิ่นเลือกซื้องัวค่อนข้างโครงใหญ่เนาะ
ครับ ครับ ผม
ครับ
ครับแต่ว่างัวน้อยก็ผมว่าก็สำหรับคน มือใหม่ก็ลองเลี้ยงเบิ่งก็ได้ครับ
ครับทุนน้อยเนาะ
ครับทุนน้อยครับเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ
ทุนน้อย อื
ทุนน้อยพอเลี้ยงให้รู้จักงัวก่อนเนาะ
ม ครับ
ค่อยขยับ
ค่อยขยับขยายไปเรื่อย
ค่อยขยับแนวทางเจ้าของว่าเจ้าของสิมักแบบใดนะครับ
ๆครับ
เริ่มจากของน้อยๆก่อนก็ได้
ครับ
พอมีปัญหามามันจั่งบ่เจ็บ
อ๋อ
คืออย่างที่ผ่านมาเห็นบ่ครับ
ลำปี
ชาวบ้านเราเห็นบ่
ครับ
เดือดร้อนหลายคนอยู่ นะครับ
อืมครับเออ
บางคนท้อเดะครับเนาะ
ครับบางคนก็ถึงกับท้อเนาะครับกับแนวทางป้องกัน
แม่นครับ
lumpy skin นี่เสี่ยตั้มเฮ็ดจั่งใดแหน่
อ๋อของผมตั้งแต่รู้ข่าวปึ๊บผมก็ฉีดพ่นคอกตลอดเลยครับ
อ๋อ
ตั้งแต่รู้ข่าว
ครับ
ฆ่าเชื้อแมงวัน
ฆ่าเชื้อแมงวันเนาะ ครับเสี่ยกำลังสิเฮ็ดหยังครับนี่
ฉีดพ่นฆ่าเชื้อกำจัดกลิ่นแล้วก็ ฆ่าเชื้อแมลงวันครับ
ครับ โอ้ตัวนี้เราเฮ็ดให้มันเป็นหยังน้อ
เฮ็ดให้หนึ่งคือบ่มีกลิ่นนะครับสองเชื้อแมงวันแมงวันก็สิบ่ค่อยเกิดนะครับ
อืม
แมงวันอาจจะลดลงนะครับ
ครับเป็นตัวใดน้อครับที่ฉีดพ่นอยู่
ผมใช้ไมโครเบสครับ
ไมโครเบสอันในมือถือนั่นบ่ครับ
นี่ครับไมโครเบส
โอ้นี่นะครับ
จุลินทรีย์ดับกลิ่นนะครับ
เพิ่นใส่ไมโครเบสอยู่นะครับบัดนี้ใส่แล้วผลเป็นจั่งใดครับ
คือ เรื่องกลิ่นนี่ บ่มีแน่นอนครับดับกลิ่นกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์นะครับกินขี้งัวกินหยังซี้นะครับ
อืม
เพราะว่าผมก็ใช้ชีวิตอยู่นี่
ครับ
กินข้าวก็กินอยู่นี่เด้อครับข้างคอกงัวนี่ครับ
กิน อ๋อกินข้าวก็กินอยู่นี่
ครับถ้าเรากินเหม็นเราสิกินข้าวแซ่บบ่คิดว่า
แม่นบ่นะครับ
ครับ ใส่อันนี้ครับดับกลิ่นนำ
มัน ครับ มันในเรื่องแมงวันเด้ครับ
แมงวันก็ลดลงครับถ้าแม่นเราสิให้ มันแทบจะหายเลยนี่ฉีดอาทิตย์ละ2เทื่อ
อาทิตย์ละสองเทื่อ
ครับถ้าให้ลดลงหน่อยๆหนึ่งอาทิตย์ละเทื่อถ้าขี้คร้านอาทิตย์ละเทื่อก็ได้
อาทิตย์ละเทื่อก็ได้นะครับกำลังพอดี
ครับอาทิตย์ละเทื่อก็ได้ ถ้าเราบ่ค่อยมีเวลานะ
อืม
กลับมาจะเฮ็ดงานอาทิตย์ละเทื่อนะครับ
ครับ อันนี้ก็ ถือว่าโอเคเนาะบัดนี้เพิ่นเป็นจุลินทรีย์นี่มีสารพิษตกค้างบ่ครับ
อันนี้บ่มีครับ อันนี้ปลอดภัยครับ
ปลอดภัยเนาะ
ครับเบิ่งฉลากแล้วครับก่อนสิซื้อเบิ่งฉลากแล้ว
อ๋อก่อนสิซื้อเพิ่นเบิ่งฉลากเรียบร้อยนะครับ
ปลอดภัยต่อสัตว์ต่อคนนะครับ
ครับเอาบัดนี้วิธีใส่เพิ่นใส่จั่งใดน้อ
ใส่สองฝานี่
ครับ
ฝาเขียวนะครับต่อน้ำ20ลิตรนะครับ
อืม
ครับต่อน้ำ20ลิตร
ครับ สองฝาต่อน้ำ20ลิตรนะครับบัดนี้ก็ ฉีดพ่นบ่ครับ
ฉีดพ่นครับ
ฉีดพ่นเบิดคอกเลยนะครับ
บริเวณคอกเลยครับรวมๆเลยครับแถวบริเวณ
อ๋อ
เพอถังหนึ่งนี่ฉีดทั่วคอกเลยยังเหลืออีกครับ
ยังเหลืออีกแม่นบ่
ครับได้รอบๆบริเวณนี้
โอ้
เหลือๆเลยครับ
ครับถังหนึ่งนะครับใส่จนคุ้มนะครับเพิ่นว่านะครับเอาบัดนี้หลังจากใส่แล้วบัดนี้เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเป็นจั่งใดครับ
แม่น บ่มีผลครับเพราะว่า ถ้าสิให้ถ้าเราย้านอีหลีเอางัวออกก่อนก็ได้
อ๋อ
ครับ
เอาคืออยู่นี่เพิ่นก็เอางัวออกก่อนเนาะ
ครับเอางัวออกก่อนแล้วก็ฉีดพ่นแล้วก็ทิ้งไว้จักชั่วโมง2ชั่วโมงพู้นล่ะครับ
ครับ
จั่งงัวค่อยเข้ามา
อืมบัดนี้ก่อนเราสิเอาไปใช้นี่เราได้ผสมไว้บ่ครับจัก
ผสมทิ้งไว้20นาทีครับ
ผสมทิ้งไว้20 นาทีนะครับก่อนเอาไปฉีดพ่นนะครับบัดนี้สุขภาพงัวเราดีขึ้นบ่บ่มีแมงวันรบกวน
ครับแม่นครับ เพราะว่ายาม มันกินเหยื่อมันก็บ่ค่อย มันยืนกินนิ่งนะครับ
อืม
ถ้าแมงวันนี่ แล้วก็ย่างแล้วก็รนนะครับ
ครับ
ครับแม่นครับมันกินอาหารบ่ค่อยแซ่บนะครับผมว่า
อ๋อ
อาจจะเครียดนำนะครับ
มีแมลงรบกวนเนาะ
แม่นครับเทิงสิกินเทิงสิปัดเทิงสิ หลายอย่างนะครับแถมแมงวันนี่เป็นพาหะนำโรคนำครับโรคต่างๆ
ครับ อืม
ที่ฮิตเมื่อกี้ก็ lumpy skin เนี่ยครับ
ครับ
ครับเป็นพาหะนำโรคเลยครับ
เป็นพาหะนำโรคเนาะ
แม่นครับ
ตัวนี้ก็ถือว่าส่วนหนึ่งกับเพิ่นสามารถลดแมงวันได้นะครับอันนี้นะครับเดี๋ยวเฮาสิให้เสี่ยตั้มเพิ่นไปพ่นฉีดคอกนะครับของเพิ่นครับ ครับในส่วนของบ่อปลานี่เสี่ยตั้ม เลี้ยงปลาหยังอยู่ครับนี่
บ่อฝั่งนี้เลี้ยงปลาดุกครับ
ปลาดุก
ครับ
ครับ
ปลาดุกลงไว้วันที่16มิถุนาครับ
อืม
ตอนนี้ก็ จักมื้อละ2เดือนกับอีก3วันเนาะ
ครับสองมื้อก็อีกสาม
2เดือน
สองเดือนก็อีกสามมื้อนะครับ ตัวใหญ่หรือยังครับเสี่ยเนี่ย
เดี๋ยวจะให้เบิ่งนะครับ
เดี๋ยวสิให้เบิ่งนะครับ
ครับ
เดี๋ยว เอาทั้งหลังนั้นเป็นไผนอนนั่น
อ๋อท่านหลังนั่นเจ้าของฟาร์มครับ
เจ้าของฟาร์มตัวจริงบ่ครับนั่น
ครับ ครับครับ
อ๋อสวัสดีครับพ่อครับ สวัสดีครับนะครับเดี๋ยวพ่อเพิ่นสิให้อาหารให้ผมกับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับ ครับพ่อบัดนี้ ได้มาเฮ็ด ฟาร์มเกษตรแบบนี้พ่อมีความรู้สึกจั่งใดครับ
เชื่อว่ามันก็ มันม่วนนำใจเนาะ
ครับ
เคยเฮ็ดนาก็เคยบุกแหล้ว
อืม
บัดนี้ลูกพ่อมีมือมีตีนก็บ่เฮ็ดนาก็ได้เขาว่า
ครับ
เอาแบบที่นี่มันก็ม่วนๆเด้
อื
อยากจะกินบ่เบิดก็ขายไป
ม ครับ ทั้งเลี้ยงงัว
ทางเลี้ยงงัว
ครับแล้วก็เลี้ยงปลา
นาก็เฮ็ดมาคักแล้วล่ะ
นาก็เฮ็ดมาคักแต่ว่าส่วนหนึ่งเราก็แบ่งไว้เฮ็ดนาอยู่
แมงอยู่มีอยู่2,000อยู่ใกล้นาใกล้นาอีก1,000อยู่ใกล้ๆพุ่น
ครับ อืม
ไว้อันหนึ่ง
ครับ
ทีนี้ก็ว่าลูกเขาก็มีแต่อาชีพเขาก็ บ่มีว่าอยากเฮ็ดนาดอก
อืม
เพราะนี่เขาก็อยากมาม่วนๆก็พอ
ครับ
เขาก็เอาปลามาเลี้ยงให้มันม่วนให้มันเพลินเวลาเขามาสิเขาก็ได้เอาขึ้นให้หมู่ให้พวกเขากิน
อ๋อ
คันมันเหลือกินก็อาจสิได้ขายหรือบ่ขายก็แล้วแต่
ครับ ครับเอา
คันมีกินก็สบายใจ
ครับบัดนี้บ่อฝั่งนี้เลี้ยงหยังครับพ่อ
เลี้ยงปลาหยังทับทิมปลาปลาสลิดบ่
อืม
ปลากบ
ครับปลา
ปลาลิด
ปลาปลาหยังก็เสีย
ปลานิลสลิด
ปลานิลปลาสลิด
ปลานิ่นปลาสลิดนะครับ
ตะเพียน
ตะเพียนนะครับปล่อยเท่าไหร่โตเสีย
อันนี้2,000
ปล่อย2,000นะครับเดี๋ยวพอเพิ่นสิให้หัวอาหารนะครับ
แต่ว่าคันเขาท่าก็ลูกอยากเฮ็ดอีกก็สิต่อเนื่องไปอีก
อ๋อ
คันเหลือกินก็พี่น้องมาซื้อก็สิได้ เฮ็ดขายไป
ครับคันได้ผลผลิตดีเนาะพ่อเนาะ
คันได้ผลผลิตดีแต่ว่าคันทดลองเนาะ
อืมนี่คือขั้นทดลองนะครับ
ทดลองก็คือนี่ล่ะคันทดลอง
โอ้
คันเหลือกินก็คันมีพี่น้องมาซื้อก็ขาย
ครับ
คันเขาท่าก็จะเอาอีกเรื่อยๆไป
อืมเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ อันนี้2,000โตนะครับ
ว่าคือเป็นไงว่าอย่าว่า
ตัวนี้เลี้ยงโดนหรือยังครับนี่
หลังจากนั้นอีกเดือน
จักมื้อครับเสี่ย
อันนี้ลงหลังอันนั้น2 อาทิตย์อันนั้นได้2 เดือนกับอีก3 วันอันนี้
ก็ประมาณเดือนกว่าๆเดือนกว่าๆนะครับ
แม่น
เป็นเลี้ยงนะครับเอาเป้าหมายของการเฮ็ดเกษตรผสมผสานพร้อมกับเลี้ยงงัว
ผมว่าคือการสร้างแหล่งอาหารให้เจ้าของก่อนนะครับ
ครับ
ซึ่ง สร้างแหล่งอาหารเจ้าของแล้วก็สร้างแหล่งอาหารให้งัวคือปลูกหญ้า
อ๋อ
แหล่งอาหารเจ้าของคือเลี้ยงสัตว์น้ำนี่แหละครับประมงครับ
ครับ
เลี้ยงปลาเลี้ยงกบหยังก็ว่าไปนะครับ
ครับ
ครับ
บัดนี้เสี่ยมองว่าจักปีเสี่ยจั่งสิได้ มี ผลผลิตมีรายได้ขึ้นมา
ผมว่า เลี้ยงปลานี่มันสั้นๆเดะครับพี่
อ๋อเสี่ยมองว่าอั่นจริงๆแล้วการเฮ็ดฟาร์มงัวฟาร์มหยังนี่มันต้องมีรายได้ระยะสั้นเข้ามา
แม่นครับระยะสั้นเข้ามาเสริม
ครับ
นะครับเพราะว่าเรากินใช้ซุมื้อนะครับ
อืม
เราก็ต้องหารายได้เสริม
ครับ
คืออย่างน้อยปึ๊บเราบ่ต้องซื้อกับข้าวทางนอก ก่อนก็พอแล้ว
ครับ
คือเป็นการ ถ้าเราลดรายจ่ายปึ๊บส่ำเรามีรายได้เพิ่มขึ้นมานะครับปกติเรามีแต่รายจ่ายรายจ่ายนะครับ
อืม ครับ
ถ้าเราลองลดรายจ่ายเบิ่งคือสร้างอาหารในแหล่งเจ้าของนะครับในที่เจ้าของ
ครับ
เราอาจสิลด รายจ่ายก็ส่ำเรามีรายได้เพิ่มขึ้นมาเนาะ
แม่นครับแม่นครับ เอาสุดท้ายแล้วจากการเยี่ยมฟาร์ม เสี่ยสิฝากหยังถึงพ่อแม่พี่น้อง
มือใหม่เนาะ
มือใหม่ในการสิมาเลี้ยงงัวแหน่มาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ครับ
อยากฝากถึงพี่น้องคือ สำหรับมือใหม่ผมสำหรับผมเองผมมี3ข้อนะครับที่คิดไว้คือ
ครับ
ผมว่าสำหรับผมถ้าขาด3ข้อนี่คือพังเลยคือจบเลย
ครับ
คือสิเฮ็ดหยังก็ต้อง1มีใจรัก ครับ
อืม
2มีความรู้ความเข้าใจในสิ่งที่เราเฮ็ดนะครับ
ครับ
3มีความอดทนนะครับ
อืม
ผมจะลองเปรียบเทียบเบิ่งว่ามีใจรักมันสิเฮ็ดให้เราผ่านไปได้จั่งใด ถ้าเรามีใจรักปึ๊บเฮ็ดงานเหนื่อยเราก็มีความสุข
ครับ
เราก็สู้กับงานเหนื่อยได้
ครับ
แม่นบ่ครับ มีความรู้ความเข้าใจก็คือเราสามารถบริหารจัดการให้มัน ประสบผลสำเร็จได้นะครับ ครับ
อืม
มีความอดทนนี่อดทนต่อความเหนื่อยและอดทนต่อเวลานะครับ
ครับ
เพราะงัวต้องใช้เวลานะครับ เฮ็ดหยังทุกอย่างมันต้องใช้เวลา เวลาเป็นตัวแปรสำคัญนะครับ
ครับ
ที่จะให้มันขับเคลื่อนไปได้นะครับแต่ละอย่างนะครับ
อืม
ผมว่าสำหรับผมเนี่ยถ้าขาด3อย่างนี้ บ่น่าที่ประสบผลสำเร็จนะครับ
อ๋อ
หรือสำหรับพี่น้องก็ลองคิดเบิ่งนะครับว่า
ครับ
สิ่งที่เราสิเฮ็ดนี่บ่ต้องเฮ็ดคือผมก็ได้เฮ็ดอันใดที่เจ้าของมักนะครับ
ครับ
ต้องมีใจรักก่อนผมว่า
อันดับแรกต้องมีใจรักเนาะ
ใจรัก แม่นครับ
แล้วก็มีความอดทนนะครับ อีกข้อหนึ่งเป็นหยังก่อน
ใจรักความรู้ความเข้าใจ
อ๋อแล้วก็มีความรู้ความเข้าใจความรู้ความเข้าใจนี่ก็หมายถึงว่าเราต้องเข้าใจว่าเราเฮ็ดหยังอยู่
ครับ แม่นเฮ็ดหยังอยู่
แล้วเราต้องมีความรู้เบื้องต้น
แม่นครับว่า
ค่ะ
แต่อย่างที่เราเลี้ยงนี่เขาใช้ชีวิตแบบใดเขากินอิหยังเขาอยู่แบบใดครับ ถ้าเราเฮ็ดแบบบ่มีความรู้เราเฮ็ดตามกระแสซื่อผมว่ามันบ่น่าสิไปรอดนะครับ
อืม อืม
คือสมมุติว่าถ้าเฮ็ดตามกระแสเลยแบบว่าเรา หนึ่งไม่มีใจรัก ถ้าพอมันมีปัญหากระทบขึ้นมาหน่อยหนึ่งผมว่าน่าจะถอดใจนะครับ
ครับน่าจะมีความท้อขึ้นมาเนาะ
เพราะว่า ครับมีความท้อครับ
ครับเพราะว่าอย่างใดอย่างหนึ่งมันบ่ได้ประสบความสำเร็จภายในมื้อเดียว
แม่นครับแม่นครับ
นะครับต้องใช้ระยะเวลานะครับนั่นนี่ก็คือคำฝากจากเสี่ยตั้มนะครับบัวพันธุ์ฟาร์มโพสีสุวรรณนะครับครับ ครับมื้อนี้นะครับก็ขอขอบคุณเสี่ยตั้มนะครับเพิ่นให้ผมกับพ่อแม่พี่น้องมาเยี่ยมฟาร์มเพิ่นนะครับมาเบิ่ง วิธีการเลี้ยงงัวของเพิ่นนะครับแล้วก็ บ้านนะครับบ้านตากอากาศของเพิ่นนะครับแล้วก็นอกนั้นก็มีการเลี้ยงกบเลี้ยงปลานะครับเป็นวิถีชีวิตพอเพียงนะครับคันพ่อแม่พี่น้องมีความสนใจนี่มาได้บ่นี่
มาได้ครับมาได้
พิกัดอยู่บ้านใด
บ้านโดดตำบลโดดอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษครับ
ครับบ้านโดดตำบลโดดอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับจังหวัดศรีสะเกษ
ครับ
มีโซเชียลให้เพิ่นติดต่อบ่
มีครับมีครับ
ชื่อว่า
เฟซผมชื่อ ตั้มทรัพย์โพสีแล้วก็ต่อท้ายด้วยบัวพันธุ์ฟาร์มนะครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวได้หาบรรลุขึ้นให้เบิ่งเนาะ
เบอร์แมนครับเดี๋ยวผมขึ้นให้เบิ่งนะครับขาดบ่ได้เลยโทรศัพท์มาได้บ่
ครับผมโทรได้ครับ 0652366989 ครับ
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 อันนี้ก็ผู้ใดอยากมาเยี่ยมมายามเนาะ
ครับถือว่า
แลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับแชร์ประสบการณ์นำกันนะครับเสี่ยตั้มก็ยินดี
ยินดีครับถือว่าผมได้ความรู้นำนะครับเพราะผมก็ยังมือใหม่อยู่นะครับ
ครับ มือใหม่นะครับมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
ครับ แลกเปลี่ยนกัน ครับผม
ครับมื้อนี้นะครับขอขอบคุณเสี่ยตั้มครับผมสวัสดีครับ ครับจากที่ได้คุยกับ เสี่ยตั้มนะครับเจ้าของบัวพันธุ์ฟาร์มเพิ่นนะครับเพิ่นก็มีแนวข้อคิดนะครับสำหรับการมาเลี้ยงงัวมือใหม่นะครับการเลือกซื้องัวแบบใดให้ได้กำไรไวนะครับเพิ่นก็แนะนำพ่อแม่พี่น้องให้เป็นเลือกงัวแม่ลูกนะครับหรือว่างัวที่มีแม่ท้องนะครับอันนั้นก็สิเฮ็ดให้เพิ่มผลผลิตโดยเร็วนะครับอันนี้ก็คือ เคล็ดลับของการซื้องัวนะครับนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีเฮ็ด เกษตรผสมผสานอย่างเช่นเพิ่นก็เลี้ยงปลานะครับเป็น สัตว์ระยะสั้นนะครับสร้างรายได้ให้เพิ่นนะครับในช่วงระหว่างที่เพิ่นเลี้ยงงัวหรือว่าเป็นอาหารในครอบครัวลดพ่อแม่พี่น้องนะครับมีความสนใจนะครับอยากมาเยี่ยมมายามมาศึกษาดูงานนะครับก็สามารถมาได้ตามชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่เพิ่นให้ไว้นะครับมื้อนี้นะครับผมบ่าวรุทธ สีเกดนะครับขอจบคลิปแล้วก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับสวัสดีครับ